ชาวเน็ตสังเกตเห็นทิมพิธาพาน้องพิพิมไปเที่ยวทะเล ต่าย ชุติมาก็อยู่ที่เดียวกัน ด้อมส้มกรี๊ด ชาวเน็ตสังเกตเห็นทิมพิธาพาลูกสาวน้องพิพิมไปเที่ยวทะเล เอ๊ะ ต่าย ชุติมาโผล่แท็กสถานที่เดียวกัน สืบเนื่องจากศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์รับคำร้อง กรณีหุ้นสื่อไอทีวีของพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล และมีมติตามเสียงข้างมาก เจ็ดต่อสอง โดยศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้ทิมพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่สสตั้งแต่วันนี้ จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัย ซึ่งตอนนี้ทางด้านทิมพิธาขอไปพักผ่อนกับลูกสาวน้องพิพิม หลังต้องทำงานอย่างหนักมาเป็นเวลานาน จนแทบไม่มีเวลาให้กับลูกสาว ซึ่งคราวนี้ก็ได้พาน้องพิพิมไปเดินเที่ยวริมทะเล พร้อมกับได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า Forward Together และได้มีการแท็กสถานที่พัทยา แต่งานนี้ก็มีชาวเน็ตแอบจับสังเกตเห็นต่าย ชุติมาโผล่อยู่ที่เดียวกันกับทิมพิธาและน้องพิพิม โดยทางด้านต่าย ชุติมาได้โพสต์สตอรี่รูปภาพทะเล พร้อมกับแท็กสถานที่พัทยาเช่นเดียวกัน แต่ภายหลังก็ได้ลบสตอรี่ดังกล่าวทิ้งไป งานนี้ก็ทำเอาด้อมส้มเฮกันใหญ่ จับตามองว่าไปด้วยกัน หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางต่าย ชุติมาเคยได้ตอบชาวเน็ตว่าคุณพ่อและน้องพิพิมชวนไปเที่ยวทะเล อย่างไรก็ตาม อย่าเพิ่งคิดไปไกล เพราะทั้งคู่ทำหน้าที่เป็นพ่อแม่ที่ดีของลูกสาว